เปิดประชุมนะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าห้าห้า นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกสมิธนะครับ ราคาหุ้นก็ปรับขึ้นรับการเติบโตของกำไรสุทธิ คิว สาม ที่โต ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการรับรู้ค่าในหน้าในงานใหญ่ที่ดีกว่าคาดนะครับ โดยคิดว่า คิว สี่ จะดีต่อเนื่อง ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ ห้าบาทสามสิบ เทคนิคยังมองแกว่งใน uptrend ราคาตรงนี้ไม่สูงมากนัก มีโอกาสทดสอบแนวต้านที่แนว trend line นะครับ แนะนำเก็งกำไรต้าน ห้าบาทสิบ รับ สี่เจ็ดศูนย์ ถอย สี่หกสี่ แมคโครนะครับ มีลุ้น rebound จากหลังจาก สองสาม วันก่อน เอ่อ หลังประกาศงบ คิว สาม ต่ำต่ำกว่าคาด การขายชะลอชะลอนะครับ มีสาเหตุมาจากอัตราภาษีจ่ายที่ออกมาสูงกว่าปกติ คาดว่าเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวนะครับ ในแง่ margin ยังดีราคาตกลงมาใกล้กับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เกิดแรงเหวี่ยงกลับนะครับ แนะนำเก็งกำไรต้าน สี่สี่ศูนย์ รับ สี่หนึ่งสอง ถอย สี่ศูนย์หก เอ พี นะครับ ก็ประกาศงบออกมา สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้าน อันนี้เนี่ยสูงกว่าคาด แต่ว่าเป็นเพราะว่ามีการบันทึกรายการพิเศษจากการขายเงินลงทุนใน พี บิล นะครับ ซึ่งเขาจะไม่ลงทุนในตัวนี้แล้วนะครับ ขายเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือ quarter สี่นิดหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยปี quarter นี้เนี่ยยอดโอนน้อยมากนะครับ เราก็ต้องไปหวังใน quarter สี่ ซึ่งจะมียอดโอนคอนโดรอโอนค่อนข้างมากนะครับ ในแง่ growth ปีหน้าตอนนี้มี backlog รองรับแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดจองเนี่ยไปยังไปได้ดีนะครับ แนะนำทยอยสะสมราคาพื้นฐาน เก้าจุดหก แสนสิรินะครับ คิดว่า ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่มีการเปิดโปรเจกต์ค่อนข้างมาก แล้วการขายเนี่ยยังไปได้ดีนะครับ แต่ว่าในงบในผลประกอบการ คิว สาม ก็ยัง weak อยู่นะครับ ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะว่ามีการ delay ในเรื่องการก่อสร้างบ้างนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยบางส่วนเขาก็รอที่จะกู้เงินของภาครัฐนะครับ ในช่วงไตรมาสสามนะครับ ซึ่งได้ดอกเบี้ยต่ำทำให้ยอดโอนต่ำนะครับ แต่ว่าก็เหมือน เอ พี ครับ มียอดโอนรออยู่ใน คิว สี่ ค่อนข้างมากนะครับ ประมาณหมื่นล้าน ปีหน้าเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะมียอด backlog รออยู่แล้ว สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยรายได้น่าจะโตได้ดีอีกปีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในแง่ของเอ่อ valuation นะครับ ตอนนี้เนี่ยหุ้นตัวนี้ข้อเสียคือเอ่อหนี้ค่อนข้างเยอะ เวลาตลาดกลับตัวนี่มีความเสี่ยงมากนะครับ ในขณะที่ตอนนี้ยังไปได้ดีนะครับ ตอนนี้เทรดที่ พี อี ประมาณ เอ่อ หกถึงเจ็ด เท่านะครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยประมาณ เจ็ด เท่าก็พอดีพอดีกับค่าเฉลี่ยในอดีตแนะนำถือนะครับ ราคาพื้นฐาน สาม บาท
อ่า ก็เป็นนะครับตัว วี จี ไอ นะฮะก็อัปเดตนะครับในเรื่องของการไป visit นะฮะเอ่อเราก็ยังคงมองว่าตัวบริษัทเองเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยสาเหตุที่เรามองว่ายังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อจำนวนตู้รถไฟฟ้านะครับที่เข้ามาอีกสามสิบห้าตู้นะครับซึ่งจะทยอยติดตั้งตั้งแต่ไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ตามปีปฏิทินของเขานะครับแล้วก็ไปรับรู้รายได้ในปีห้าเจ็ดนะครับซึ่งจากขบวนตู้ที่เข้ามาสามสิบห้าตู้เนี่ยจะทำให้ตัวรายได้ค่าโฆษณาเนี่ยจะเติบโตได้สัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงของการติดตั้งนะครับแล้วก็การ test run เราสองสัปดาห์เนี่ยอันนี้ก็จะมีผลต่อรายได้นะครับบนระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้บริหารก็จะพยายามบริหารเวลาให้ดีที่สุดเพื่อกระทบรายได้ให้น้อยที่สุดนะครับ โดย ในครึ่งปีหลังเนี่ยก็คงยังเห็นการเติบโตอยู่นะครับสำหรับในปีห้าเจ็ดนะครับการเติบโตเนี่ยยังคงมาจากรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกนะจำนวนตู้ที่เข้ามาสามสิบห้าตู้นะครับประกอบกับเขายังมีสถานีรองนะครับอีกหกสถานีที่ยังสามารถพัฒนาในเรื่องของรายได้โฆษณาได้นะครับและประกอบกับในสิ้นปีห้าเจ็ดเองเนี่ยจะมีรับรถไฟฟ้าอีกห้าขบวนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะไปรับรู้รายได้ในปีห้าแปดนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทั้งปีห้าเจ็ดกับห้าแปดเนี่ยบนระบบรถไฟฟ้าเนี่ยน่าจะยังเห็นการเติบโตจากจำนวนตู้ที่เข้ามานะครับรวมไปถึง Modern Trade นะครับที่มีอัตราการใช้งานของโฆษณาเนี่ยยังเหลือนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้การขายใน Modern Trade เนี่ยยังเติบโตได้แล้วก็ยังได้สิทธิ์อัตโนมัตินะครับในสาขาเปิดใหม่ทั้งของ Big C แล้วก็ Tesco Lotus ด้วยนะครับเเรายังคงคาดการกำไรในปีห้าหกที่เก้าร้อยสิบหกล้านนะครับและหากประเมินในปีห้าเจ็ดก็คือปี เริ่มต้นนะครับเมษาปีหน้านะครับเราก็คาดว่าตัวรายได้เนี่ยจะโตได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนกำไรเนี่ยจะโตขึ้นมาจากเก้าร้อยสิบหกล้านมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้รวมการขยายธุรกิจไปในต่างประเทศนะครับซึ่งเอ่อเราเคยบอกแล้วก็คือเขาก็เดินทางไปดูโอกาสทางธุรกิจในประเทศพม่าแล้วก็ลาวด้วยนะครับเราอิง พี อี ที่ยี่สิบเท่าเนี่ยเราจะพบว่าปีห้าหกเนี่ยราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่หกสิบเอ็ดบาทนะครับแต่ไปดูปีห้าเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับอันนี้เราก็ปรับราคาพื้นฐานไปเป็นปีห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น บี ที เอส นะครับที่ขึ้นฮอลไปเมื่อวันศุกร์นะฮะตอนภาคบ่ายนะครับ โดยในแง่ของกำไรที่เขาประกาศออกมานะฮะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านอันนี้ลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ดีกว่าที่เราคาดไว้ที่หกร้อยสิบสามล้านนะครับโดยสาเหตุที่กำไรลดลงเนี่ยก็เนื่องจากรายการพิเศษที่หายไปนั่นเองนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากดูรายได้ที่สูง กำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็มาจากรายได้ที่สูงกว่าคาดแล้วก็ควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับรวมไปถึงรายการพิเศษที่เราสูงกว่าที่เรามองเอาไว้นะครับในเรื่องของการขึ้นฮ้อมว่าวันศุกร์เนี่ยเรื่องหลักๆก็คือเป็นเรื่องของการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับหรือเรียกว่า Infrastructure Fund นะครับมูลค่า ห้าถึงหก หมื่นล้านบาทหรือสูงกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับโดยเขาจะขายนะครับรายได้ ค่าโดยสารสุทธินะครับนับตั้งแต่วันที่ขายจนถึงวันที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานก็คือวันที่สี่ธันวาคมปีเจ็ดสองนะครับแล้วก็ บี ที เอส ก็จะเข้าถือหุ้นในกองทุนดังกล่าวเนี่ยหนึ่งในสามนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งนะฮะ บี ที เอส ก็จะรับรู้กำไรจากการขายรายได้ค่าโดยสารสุทธิทันทีนะฮะแทนที่จะต้องทยอยรับรู้รายได้ตลอดอายุสัมปทานอีกสิบเจ็ดปีที่เหลือนะครับโดยผู้บริหารเนี่ยคาดว่าจะมีกำไรจากการขายทันทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทสองก็คือรายได้ค่าโดยสารสุทธินะครับจากเดิมที่เขารับรู้เนี่ยอันนี้ก็จะโอนไปอยู่ที่กองทุนนะครับซึ่งก็จะทำให้รายได้ในอนาคตลดลงนะครับสามก็คือตัว บี ที เอส ซี เนี่ยจะได้ค่าจ้างบริหารและหรือค่าตอบแทนพิเศษจากกองทุนนะฮะเนื่องจากว่าตัว บี ที เอส ซี เองเนี่ยก็ยังคงเป็นผู้บริหารการเดินรถอยู่นะครับสี่ก็คือได้รับเงินปันผลจากการเข้าถือกองทุนหนึ่งในสามนะครับเงินที่ได้นะครับเขาบอกว่าจะนำไปเพิ่มศักยภาพของตัว บี ที เอส เพื่อไปลงทุนในโครงการขนส่ง สี่เส้นทางก็คือหมอชิตสะพานใหม่นะครับ แบริ่งสมุทรปราการนะครับแครายมีนบุรีแล้วก็โครงการรถไฟฟ้าขนาดเบาจากบางนาไปสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ถ้าหากมีเงินสดคงเหลือแล้วก็สภาพคล่องดีเนี่ยก็จะมีการพิจารณาจ่ายเงินปันผลพิเศษด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมนักวิเคราะห์ในช่วงบ่ายนะครับเราคงจะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับเราก็ปรับคำเรายังคงคำแนะนำให้ถือไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาประเมินมูลค่าเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าหลังจากขาย รายได้เข้าไปที่กองทุนแล้วเนี่ย ราคาพื้นฐานจะปรับลงเป็นเท่าไหร่นะครับ
ก็เป็นการประกาศงบต่อนะคะ ตัว K-Car กรุงไทย Car Rent กำไรไตรมาส สาม ก็ถือว่าสูงกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อย กำไรอยู่ที่ ร้อย ล้านบาท ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ถ้าเทียบ Year on Year ก็โตได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการที่อ่อนลง Q on Q เนื่องจากก็เป็น low season นะคะ รายได้รวมอ่อนลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ cost to income ขยับสูงขึ้น จากค่าใช้จ่ายขายแล้วก็ต้นทุนให้เช่ารถยนต์ กำไรก็ยังออกมาสูงกว่าที่เราคาดการไว้เล็กน้อยประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ งวด เก้า เดือนเอ่อ ห้าสิบห้า เนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด ล้าน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้เทียบเท่ากับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการของเราทั้งปีที่คาดไว้ที่ สี่ร้อยแปด ล้านบาท เราก็ยังคงประมาณการทั้งปี ห้าสิบห้า กับปี ห้าสิบหก ไว้นะคะ รวมถึงคำแนะนำให้ซื้อ ราคาพื้นฐานปี ห้าสิบหก อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ บาทต่อหุ้น อิงกับ ดี ดี เอ็ม นะคะ ตัว เค ที ซี ก็ กรุงไทยคาร์ดนะคะ รายงานกำไรสุทธิไตรมาส สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year สาเหตุที่ผลประกอบการดีขึ้นก็มาจากหนี้ศูนย์รับคืนที่เพิ่มขึ้นนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็สำรองที่ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ถ้ามาดูเนี่ย cost to income เนี่ยยังสูงขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งพอไปดูแล้ว cost income ที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยมาจากการตีด้อยค่าอุปกรณ์แล้วก็ระบบ ไอ ที เข้ามาสูงถึง สามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ซึ่งถ้าไม่นับรวมรายการตัวนี้เนี่ย cost to income ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ลดลงทั้ง year on year Q on Q ถ้ามาดูกำไร รวมงวด เก้า เดือนตอนนี้ก็ขยับจากขาดทุนมาเป็นบวกที่ หกสิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านบาท ถ้าเทียบกับประมาณการของเราที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เราก็ยังมองว่าถ้าไตรมาส สาม ไม่มีการนับด้อยค่าไตรมาส สี่ เนี่ยกำไรก็น่าจะเป็นตัวเลขถึงระดับ สามถึงสี่ร้อย ล้าน ซึ่งทำให้กำไรทั้งปีเนี่ยยังน่าจะทำได้อยู่นะคะ ผลประกอบการโดยรวมของ เค ที ซี ถือว่า ฟื้นตัวในทิศทางที่ดีขึ้น โดยที่เรามีแผนปรับประมาณการ แล้วก็ปรับราคาพื้นฐานหลังเข้าพบผู้บริหารในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับอีกตัวหนึ่งคือตัวซิงเกอร์กำไรไตรมาส สาม ออกมาก็ต่ำกว่าคาดนะคะ กำไรอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q โดยที่ผลประกอบการที่อ่อนลง Q on Q เนี่ยมาจากยอดขายในไตรมาส สาม ของซิงเกอร์ที่ธรรมดาก็เป็น low season นะคะ รายได้จากการขายเขาลดลงขณะที่ต้นทุนขายขยับขึ้น เทียบกับประมาณการของเราทั้งปีอยู่ที่เอ้ยประมาณการของเราในไตรมาสอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านบาทแล้วเนี่ยพบว่ากำไรไตรมาสนี้ต่ำกว่าอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก effective tax rate ในไตรมาสนี้ที่สูงถึงเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กำไรงวด เก้า เดือนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เทียบเท่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการของเราทั้งปีที่ สองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ประมาณการที่ดิฟกันไปเนี่ยเป็นเรื่องภาษีเป็นหลัก ซึ่งเราวันนี้เราจะสอบถามบริษัทในรายละเอียดถึง ตัวภาษีว่าจะเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะคะ สำหรับหุ้น ซิงเกอร์เนี่ยยังคงราคาพื้นฐานปี ห้าหก ไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ บาทต่อหุ้น ราคาล่าสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เราก็ปรับคำแนะนำเป็นเพียงถือนะคะ
บ้านปูนะคะ ก็ประกาศงบออกมาเช้านี้นะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ออกมา สองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะ เราทำ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ล้าน ก็เอ่อต่ำกว่าที่เราทำเล็กน้อยนะคะ ลดลงก็ สี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็ดูแล้วถ้าเทียบกับ quarter สองเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้หลักๆก็เป็นเพราะว่าราคาถ่านหินที่มีการปรับตัวลดลง แล้วก็เลยทำให้ตัว margin เขาแคบลงนะคะ ก็ในตัวกำไร เก้า เดือนเนี่ยก็ลดลงค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่า อย่างที่กล่าวคือตัวราคาถ่านลดลง margin แคบลง แล้วก็พอดีปีที่แล้วมีการจำหน่ายเหมืองต้าหนิงนะคะ ก็เลยทำให้ตัว extra item ของปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะคะ รวมทั้งปีเราคาดการไว้ที่ เก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท แต่ปีหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบสอง ล้านบาท เพราะว่า volume การขายคาดว่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะมีการเปิดเปิดเหมืองเอ่อมีการผลิตที่เพิ่มขึ้นของเหมืองของเขานะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยเรามองอยู่ ห้าร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่มีคำตัดสินของศาลออกมาเนี่ยเราก็มองว่าจะลดไปเหลืออยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะ ต่อหุ้น ในระยะสั้นเราก็ไม่แนะนำให้เข้าลงทุน เพราะเรามองว่าประเด็นของการตัดสินของคำพิพากษานี้ก็ยังมีเป็น overhang อยู่นะคะ แล้วก็ยังมี มองว่านักลงทุนก็คงยังไม่อยากเข้าไป ลงทุนในในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็แนะนำไม่ให้เข้าไปลงทุน แต่ในระยะยาวก็ยังแนะนำซื้อนะคะ ในตัวบำรุงราษฎร์นะคะ ก็กำไรออกมานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท อันนี้โตขึ้นค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่ามันมีตัวขายตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะ หรือตัว บี ซี เอช เข้าไปด้วยนะคะ ก็เลย book กำไรตัวเกษมราษฎร์เข้ามาอีกค่อนข้างมากนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดเรามาดูตัวเฉพาะกำไร Core Business ของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก ล้านบาท เราทำไว้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท Gross Margin ใกล้เคียงกับที่เราทำ แต่ว่าในเรื่องการ เอส จี แอนด์ เอ หรือค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเขามีการควบคุมต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะคะ กำไรก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้ก็เอ่อเรายังถ้าตาม ราคาพื้นฐานเรายังแนะนำให้ทยอยซื้อได้นะคะ
ก็เป็นข่าวในตัวผลประกอบการที่ออกมาของตัว ซี พี เอฟ นะคะ ก็กำไรก่อนรายก่อนรายการพิเศษเนี่ยก็คือออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ โดยที่ตัวรายงานบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่ ล้านบาท ลดลง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากพิจารณากำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลมาจากราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับลดลงนะคะ อัตรา margin เนี่ยเหลือเพียง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ จากผลของราคาเนื้อสัตว์ทั้งในไทยและต่างประเทศที่อ่อนลงนะคะ มีกำไรจากการขายเงินลงทุนเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทนะคะ แนะนำถือราคาเหมาะสมก็คือยังคงไว้ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเดลต้านะคะ กำไรออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าคาดนะคะ โดยที่รายงานกำไรสุทธิออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง year on year และ Q on Q นะคะ ซึ่งดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ โดยถ้าเรามาดูในแง่ของยอดขายนะยอดขายไตรมาสนี้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ มาจากการเพิ่มขึ้นของกลุ่ม Data Center ขณะที่ตัวอัตรา Margin เนี่ยดีกว่าคาดมากนะคะ จาก Margin ของทุกผลิตภัณฑ์ที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะ อีกทั้งมีการโอนกลับสำรองเข้ามาอีก หก ล้านเหรียญนะคะ ตัวสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายต่อยอดขายเนี่ยลดลงมากนะคะในซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คือทำให้กำไรจากการดำเนินงานเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะสำหรับ Delta ก็คงแนะนำเก็งกำไรนะคะ ราคาพื้นฐานคือ สามสิบสอง บาทนะคะ ตัว ซี พี โอ นะคะ ตัวในเรื่องผลประกอบการเนี่ยเราก็เคยพูดไปแล้วนะคะ เราก็จะมองในเรื่องของแนวโน้มของไตรมาสสี่เลยเนี่ย ในไตรมาสสี่เองเนี่ยก็ยังมองว่ายอดขายของเขาเนี่ยก็ยังน่าจะทำได้ดีต่อเนื่องจากไตรมาสสามนะคะ โดยที่ถ้ามาดูในเรื่องปัจจัยหลักที่สนับสนุนให้ไตรมาสสามออกมาค่อนข้างดีมากเนี่ยในเรื่องของเอ่อตัวโปรโมชั่นสแตมเนี่ยก็ตัวโปรโมชั่นสแตมเองเนี่ยก็ในไตรมาสสี่เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่เต็มไตรมาสก็คือมีอยู่ถึงแค่เดือนพฤศจิกาเท่านั้นนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งที่มองว่าจะหนุนให้ไตรมาสนี้ค่อนข้างดีคือในเรื่องของช่วงเทศกาลกินเจเองเนี่ยตรงนี้เองก็ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ แล้วตัวบริษัทเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมโปรโมชั่นใหม่สำหรับกระตุ้นยอดขายนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ความนิยมเนี่ยไม่แพ้กับโปรโมชั่นสแตมเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วที่เอ่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างต่ำมากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรายังมองยอดขายของไตรมาสสี่เนี่ยเรียกว่าก็น่าจะดีต่อเนื่องนะคะ สำหรับการแข่งขันที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยตัวตัวบริษัทเนี่ยก็มีการปรับตัวพร้อมกับการแข่งขันนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นก็เป็นเรื่องที่เราพูดมาแล้วหลายรอบก็คือเรื่องของ Family Mart ที่มีกลุ่มจิราธิวัฒน์เข้ามาก็เรื่องห้างรอสันของญี่ปุ่นที่จะเข้ามากับกลุ่มสหพัฒน์นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยผู้บริหารได้ชี้แจงได้ถึงถึงแนวกลยุทธ์ของบริษัทนะคะก็ ตรงนี้ก็คือค่อนข้างสอดคล้องกับมุมมองของทางฝ่ายว่าบริษัทเนี่ยก็จะคงความเป็นผู้นำของร้านค้าสะดวกซื้อในเมืองไทยได้ต่อไปนะคะ แล้วก็ มองในแง่ของขนาดตลาดของร้านค้าสะดวกซื้อในเมืองไทยเนี่ยก็คิดว่ายังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากกว่าหนึ่งเท่าจากปัจจุบันนะคะ โดยหลักๆก็ใช้วิธีการดูเปรียบเทียบกับทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ถือว่าตลาดบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่าดูว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีการขยายตัวค่อนข้างเยอะเนี่ยแต่ถ้าเทียบไปแล้วก็ยังถือว่าก็ยังมีรูมให้เติบโตได้อีกนะคะ โดย กลยุทธ์ของบริษัทหลักๆเนี่ยก็หนึ่งก็คือมีการปรับเป้าการขยายสาขาเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ห้าร้อยแห่งต่อปีเป็นห้าร้อยห้าสิบแห่งนะคะ โดยที่บริษัทมีเป้าหมายที่จะเปิดให้ครบ หนึ่งหมื่น แห่งในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ย บริษัทก็มีสาขาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แห่งแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกลยุทธ์ก็คือบริษัทจะมีการเปิดสาขาในรูปแบบใหม่นะคะ เป็นรูปแบบ stand alone ซึ่งตรงนี้ก็ เขาได้มีการทดลองเปิดมาบ้างแล้วนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดี แล้วก็มียอดขายดีกว่าร้านค้ารูปแบบเดิมด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสินค้านะคะ ซึ่งเป็นตัวที่สามารถสร้างความดึงดูดให้กับลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าได้ แล้วก็เป็นความแตกต่างจากร้านค้า convenience store อื่นๆนะคะ ก็ในเรื่องของรูปแบบสินค้าอาหารในรูปแบบใหม่ๆนะคะ ที่จะพัฒนาโดย ซี พี แรม ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มนะคะ รวมถึงร่วมมือพัฒนาสินค้ากับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็แนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานคือ สี่สิบสาม บาทค่ะ ตัวต่อมาก็ แซท นะคะ แซท ก็ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสสามเนี่ยออกมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ โดยกำไรที่ออกมาเนี่ยดีกว่าที่คาดไว้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีสาเหตุมาจากว่าค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ โดยรวม เก้า เดือนเนี่ยของปี ห้าห้า เนี่ยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะคะ ด้านแนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยมองยังปรับตัวดีตามปริมาณการผลิตรถยนต์นะคะ โดยทางสอทเนี่ยคาดปริมาณการผลิตรถยนต์เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year มาที่ หกจุดเจ็ดแปด แสนคันนะคะ ราคาพื้นฐานปี ห้าหก ที่ สามสิบสาม บาทนะคะ ก็แนะนำซื้อค่ะ เขามีอะไรอีกเขาพูดไปแล้วนี่ จบในส่วนพื้นฐานค่ะ
เชฟพูดไปแล้ว ใส่คุณทอง